ก็ค่อนข้างชัดเจนนะถึงนาทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าคุณทักษิณจะต้องไปอยู่ที่เรือนจำ
ครับ
แล้วแล้วก็ต้องอยู่อย่างน้อยหนึ่งปีเนี่ยนะแต่ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์
ครับ
ที่จะพลิกฟื้นพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะแล้วก็ถึงตัดสินใจ กลับมารับโทษเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ถ้าเราดูท่วงทำนองหลังจากที่ โดนคำพิพากษาแล้วก็ต้องไปเรือนจำเนี่ย
ครับ
ก็ดูเหมือนบรรดาพลพรรคและแม้แต่อย่างที่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเองก็ก็ดูไม่ได้ไม่ได้ยอมพ่ายแพ้หรือยอมจำนนยอมหมอบแต่อย่างใดนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งโพสต์เพิ่งให้สัมภาษณ์ตอนที่มีคำสั่งของศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองออกมาเนี่ยว่าดิฉันเองและครอบครัวมีความรู้สึกเป็นห่วงคุณพ่อแต่ก็รู้สึกภูมิใจที่คุณพ่อได้สร้างประวัติศาสตร์มากมายในประเทศ
อืม ครับ อืม
จนมาวันนี้แล้วที่แกไปสะดุดเรื่องว่าก็มีประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งคือมีนายกเป็นนายกคนแรกที่ต้องจำคุกเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ต่อมาเราก็จะเห็น บรรดาพลพรรคของค่ายพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่ได้หยุดนะที่อย่างคนที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าเต็มเต็มเต็มที่เลยก็คือคุณพี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งเมื่อวานแกก็ให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมคุณทักษิณใช่ไหมฮะ
โอ้โห
แล้วก็บอกว่าส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าคุณทักษิณไม่ได้ทำอะไรผิดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปัจจุบัน
อืม
เพียงแต่ถูกกระทำโดยอำนาจนอกระบบซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างกำลังรอการพิสูจน์
อืม
แล้วก็ยกย่องคุณทักษิณว่าเป็นนักสู้คนหนึ่งนะฮะแล้วก็
วีรบุรุษด้วย
เดี๋ยวก่อนจะถึงวีรบุรุษใจเย็น <laughs> แล้วก็บอกว่าตอนที่เห็นภาพคุณทักษิณสวมชุดสีฟ้าและถูกกล้อนผมก็รู้สึกสะเทือนใจ
อืม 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 อืม
แต่คุณทักษิณก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหากจะหลบหนีก็ทำได้เพราะการอยู่นอกประเทศก็ไม่ได้ลำบากแต่การตัดสินใจกลับมารับโทษถือว่ามีความรับผิดชอบต่อตนเองและประชาชนที่เคารพนับถือในสายตาของผมนี่ฮะ
ครับ
คุณทักษิณเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยคนหนึ่ง
ก็
นี่
คือในสายตาของคุณภูมิธรรมนะคนอื่นอาจจะมองเหมือนมองต่างได้
อ่ะ
ผมเนี่ยไปค้นหานะครับว่าคำว่าวีรบุรุษนะครับมันก็จะผมในแวดวงการเมืองเนี่ยนะก็หลายคนก็เกือบลืมไปแล้วแหละ ก็พูดถึงดรอาทิตย์อุไรรัตน์ว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย
อืมตอนนั้นท่านเป็นประธานสภา
เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร
แล้วท่านเลี้ยวรถอ่ะ
ก็กรณีพล เดชพลอากาศเอกสมบูรณ์ระหงษ์
สมมุติละหง
อ่านั่นก็คือก็ได้ชื่อว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยเพื่อที่จะนะฉีกอ่าเอาละเปลี่ยนชื่อนายกกลางทางอ่ะเพื่อที่จะหาทางออกให้กับบ้านเมืองก็ไม่มีใครเขาโต้แย้งว่าเป็นอ่าอย่างที่มีคนเขาตั้งชื่อให้ท่านหรือเปล่าแต่พอคุณภูมิธรรมเนี่ยมาตั้งชื่อให้คุณทักษิณเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย
อืม
ด้วยเหตุผลของการกลับมาเนี่ยซึ่งมันก็ถูกตั้งคำถามเนี่ยทันทีที่วันนั้นนะคุณทักษิณนะนะวนอยู่กลางทะเลสองสามรอบแล้วก็แล้วก็กลับมานะฮะ
บินวนบินวน
อาบินวนนะเครื่องบินบินวน ก็
อืม
คือถ้าไปซะตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยนะฮะไม่ได้เอาตัวรอดคนเดียวนะครับนะฮะคุณคุณปูก็ยังไม่ได้กลับนะฮะแล้วก็พรรคเพื่อไทยจะไปต่ออย่างไรนะด้วยเหตุผลประการทั้งปวงเนี่ยก็เลยต้องยอมกลับมาเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อืม
หนึ่งปี
อืม
หนึ่งปีตรงนี้แหละครับที่กำลังจะถูกขยายผลเพื่อนำมาใช้เป็นปุ๋ยในการหล่อเลี้ยงนะพรรคการเมืองที่ชื่อว่าเพื่อไทยที่กำลังเหี่ยวเฉาเนี่ยให้กลับมาฟื้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เหมือนกับที่นะทีมงานภูมิใจใช้ข้อความวันนี้ปลุกผีทักษิณวีระบุรุษประชาธิปไตยวงเล็บ
อืม
ในสายตาของคุณภูมิธรรม
ครับ
นะฮะคน
แล้วดูทีท่าพรรค
อืม
ประชาชนเนี่ยนะวันก่อนก็คุณอุ๊งอิ๊งแกก็ยังคงเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ยังยืนหยัดอยู่
ก็ยังยืนหยัด
เราก็นึกว่าแกคงไม่เอาแล้วไปเลี้ยงลูกดีกว่าก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะ
รอไปพี่โก้
อ่า
เพราะเพราะยังไงเสียเนี่ยวันหนึ่งนะคุณอุ๊งอิ๊งก็อาจจะต้องไปด้วยผลของกฎหมาย
อืม
วันนี้คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ได้ถูกส่งไปถึงกกตกกตจะต้องพลิกดูเหมือนกับที่คนตั้งข้อสังเกตไหม
พรบประกอบว่าด้วยพรรคการเมือง
ว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเมื่อศาลวินิจฉัยอย่างนี้ยังมีคุณสมบัติที่จะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองได้อีกหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นไม่ได้ก็จบก็ต้องหาคนใหม่
อืม
นะถึงขั้นเป็นลือว่าจะเอาคนนั้นคนนี้มาทีนี้ผมขอกลับไปที่คำว่าวีรบุรุษในสายตาของคุณภูมิธรรมอีกนิดหนึ่งพี่โก้ก็บอกไปแล้ววันนั้นว่าเอ๊ะ
ฮะ
บอกว่าไม่ได้ผิดใครยัดเยียดนะ แปดปีที่ลดเหลือหนึ่งปีอ่ะพี่โก้ที่เราพูดกันเมื่อวานเนี่ย
อืม อืม
นะอันดับแรกอ่ะไปถามคุณหมอสุรพงษ์เข้าไปนอนในคุกมาแล้วเรื่องของการแก้ไข สัญญาสัมปทาน
อืม
อันนั้นน่ะห้าปีเลยนะครับ
อ่ะ
นะนั่นก็คือโทษานุโทษปล่อยกู้ Exim ให้ Exim Bank ปล่อยกู้ให้กับพม่าป่านนี้ยังไม่ได้คืนเลย สี่พัน
อืม
ล้านอันนั้นก็คุกนะเรื่องหวยบนดินก็คุกอันนี้คือคดีความที่ทำให้คุณทักษิณต้องมารับทันหลังจากที่หนีไปสิบเจ็ดปีเต็มๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในความหมายตรงนี้ท่านจะบอกว่าใครยัดเยียดจะบอกว่าไม่ผิดและนี่คือวีรบุรุษประชาธิปไตยในสายตาของท่านก็เป็นบทสรุปที่ท่านอาจจะมองมุมหนึ่งแต่อีกบางส่วนเขาก็มองส่วนอื่นๆประกอบด้วยว่าคุณค่าตรงนี้นั้นเนี่ยมันมีองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้มันเหมาะหรือไม่เหมาะก็สุดแต่จะพิจารณาครับพี่โกครับ
อืม อืมแล้วก็อย่างที่ว่าคำสั่งที่ออกมาเนี่ยมันก็ชัดเจนในตัวของมันนะว่าว่ามันไม่มีการบังคับโทษเลยที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเอ่อก็มีการเอ่อดำเนินการหลายๆอย่างที่จะทำให้
ครับ
ไม่ถูกคุมขังในเอ่อทัณฑสถาน
อืม
นะฮะแล้วก็มาอยู่ที่ชั้นสิบสี่
ครับ
ของโรงพยาบาลตำรวจหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันแล้วหลังจากนั้นก็ขอพักโทษกลับบ้านไปเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ